ฝันเห็นอีกาหนึ่งตัว ฝันเห็นอีกาหนึ่งตัว ทำนายว่า ช่วงนี้คุณจะได้พบเจอคนจำนวนมาก อาจจะได้เจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่ไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่ ความเจริญก้าวหน้าของคุณจะมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอายุมากกว่า โปรดระวังเรื่องอุบัติเหตุ แต่จะไม่ใช่อุบัติเหตุร้ายแรงอะไร อาจจะแค่บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ ช่วงนี้เคราะห์กรรมจะตามคุณทัน ขอให้คุณทำบุญกรวดน้ำ ทำบุญสร้างกุศล สิ่งที่กวนใจคุณช่วงนี้อาจจะเป็นคนรอบข้าง เพราะคอยสร้างปัญหาให้คุณอยู่เสมอ และคุณมีเกณฑ์จะโดนนินทาว่าร้าย การเงิน ช่วงนี้หากคุณกำลังทำเรื่องกู้เงินยืมเงินจากธนาคาร ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาที่ขาดไป ไม่สมบูรณ์ อาจจะมีเรื่องที่ขาดตกบกพร่อง ทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่รู้จบ ส่วนเรื่องสภาพคล่องทางการเงิน ช่วงนี้ไม่ค่อยจะสู้ดี ระวังการสูญเสียเงินทอง การงาน ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีเรื่องงานในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการย้ายงาน การเปลี่ยนงาน หรือการหางานใหม่ ซึ่งคุณจะได้รู้ผลภายในเดือนนี้ เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ และคุณยังมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง หากช่วงนี้มีคนเข้ามาชวนคุณทำธุรกิจหรือร่วมหุ้น หากเป็นเพศหญิง รูปร่างผอมสูง ถ้าคุณร่วมธุรกิจกับผู้หญิงคนนี้ ธุรกิจที่ทำร่วมกันจะเจริญก้าวหน้าดีมาก ส่วนใครที่ทำงานอยู่ อาจจะเจองานด่วนงานกดดัน และอาจต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้จะมีคนเข้าหามาหว่านเสน่ห์ใส่คุณ โปรดตั้งสติ อย่าวอกแวกกับสิ่งนี้ เพราะอาจจะถลำลึกลงไปและทำให้เกิดปัญหาตามมา ส่วนคนรักของคุณก็เสน่ห์แรงไม่แพ้กัน ดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนอื่นๆด้วย คุณควรเอาใจใส่แสดงความรักต่อคนรักของคุณให้มาก หมั่นเติมความรักให้กันและกัน เพื่อให้คนรักของคุณรู้ว่าคุณรักเขาแค่ไหน สิ่งที่ต้องระวังอีกสิ่งคือการทะเลาะเบาะแว้งอย่างรุนแรงกับคนรัก โปรดใช้สติในการแก้ปัญหาหรือการพูดคุย โชคลาภ คุณจะได้ลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่ เลขนำโชค หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ